โอเค สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาสอนเปิดพอร์ตเล่นหุ้นออนไลน์จำลองนะครับ ก็คือ Click2win นั่นเองนะครับ Click2win เป็นโปรแกรม จำลองการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ โดยอ้างอิงจากราคา จริงจากตลาดนะครับ แต่นักลงทุนที่มีความสนใจเนี่ย ที่สามารถ ที่จะมาเริ่มเล่นเนี่ยไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีเงินค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นครับ ก่อนที่จะไป เรียนรู้การเริ่มเปิดพอร์ตนะครับ ก็คืออยากจะ ให้ ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนครับ ชื่อคลิปวิดีโอนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับ อาชีพเทรดเดอร์นะครับ ซึ่งวิดีโอที่แนะนำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแรกเลยครับ ก็คือ ตามนี้เลยนะครับ อาชีพเทรดเดอร์ ทำไมถึงต้องแนะนำให้ดูอันนี้ก่อนครับ ก็คือ จะได้รู้ว่านักลงทุนเนี่ย เป็นแบบไหนคำว่านักลงทุนหมายความว่าอะไรเทรดเดอร์หมายความว่าอะไร และนักลงทุนกับเทรดเดอร์ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าทุกท่านดูจบแล้วเนี่ย ก็สามารถ ไปที่ Settrade ได้เลยครับ เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Settrade ได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามา ในการสมัครเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ PC หรือคอมพิวเตอร์ในการสมัครนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่งงเวลาสลับหน้าจอนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆครับ คลิกไปที่ สมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกปั๊บมันจะเด้ง ลิงก์จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ เปิดพอร์ตจำลองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลำดับต่อไปก็กดสมัครได้เลย การใช้ข้อมูลนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ข้อมูลตัวตนของเราจริงๆนะครับ คำนำหน้าชื่อใช้ตามปกตินะครับ ใช้ไปเลย อย่างเช่น ถ้าเป็นนายก็ใส่นายไป ชื่อ ใส่ชื่อไปได้เลยครับ ใส่ชื่อใส่ Gmail นะครับ รหัสผ่าน เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ส่วนรหัสยืนยัน รหัสผ่านก็ ใส่รหัสผ่านนั่นแหละครับ อีกครั้งหนึ่งบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดหมายเลขโทรศัพท์ ให้ใช้เป็นข้อมูลจริงทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วให้กดยืนยันนะครับ แล้วก็มันจะมีหมายเลขยืนยันเนี้ย เด้งไปที่ Gmail ที่เรา ให้ไว้ในตอนข้างต้นนะครับ พอได้ Gmail ยืนยันรหัสผ่านเสร็จเราก็สามารถ setting รหัสผ่านนั้นนะครับ แล้วก็เอามากรอกในตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น Gmail ของเรานะครับ ส่วนนี้จะเป็นรหัสผ่าน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ก็คือไม่ได้มีโบรกเกอร์อะไรนะครับ ไม่ได้เปิดพอร์ตกับธนาคาร หรือว่าโบรกเกอร์ทางการเงินใดๆทั้งสิ้น ให้ใช้เป็น Settrade นะครับ แล้วเราก็เข้าสู่ระบบไป เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้าต่างนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ให้มองมาที่ตรงนี้ครับ เห็นที่เมาส์ไหมครับ Click2win นะครับ จะเป็นโปรแกรมจำลอง เราก็คลิกไปที่ Click2win จะพบกับหน้าต่างนี้ จะเป็นโปรแกรมจำลองนะครับ แล้วก็มาที่ Streaming ก็จะมีตัวเลขที่ หลากหลายให้เห็นนะครับ หลักๆเลยที่นักลงทุนต้องดูก็คือ Market นะครับ Market ก็คือภาพรวมของตลาดณตอนนั้นๆนะครับว่าเป็นยังไง หรือณช่วงที่ราคาปิดล่าสุดเป็นยังไงนะครับ Portfolio ก็เป็นการซื้อขายหุ้นของเรานะครับ การซื้อขายซื้อตัวไหนขายตัวไหนขายเวลาเท่าไหร่ จะเป็นกระดานส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวนะครับ Bid Offer ก็คือ เป็นตัวที่เราตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อดูราคาอย่างใกล้ชิดนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็ เป็นการค้นหาหุ้นรายตัวนะครับ โดยที่ มันจะมีรายละเอียดหุ้นตัวนั้นๆอยู่ นะครับ เยอะกว่าในส่วนที่ดูปกติ ส่วน ทุกท่านอาจจะเห็นว่า สีแดง สีเหลือง สีขาว สีเขียวหมายถึงอะไรนะครับ สีแดงหมายถึง ราคาที่ต่ำกว่าราคาเมื่อวานนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยการลดลง ส่วนสีเขียวหมายถึง ราคาที่ เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนะครับ ก็เป็นบวก ส่วนสีเหลือง ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ดูแค่3สีนี้พอนะครับ สีขาวก็ไม่จำเป็นนะครับ ส่วน หน้าต่างนี้มันบอกอะไรบ้างนะครับเซตก็คือดัชนีเซต นะครับ ก็คือ Stock Exchange Thailand นะครับ Stock Exchange of Thailand ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 1,630.43 จุดนะครับ ลดลงจากเมื่อวานไป 3.06 จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ลดลงไป 0.19% นั่นเองนะครับ ส่วนราคาสูงสุดของวันนี้นะครับ อยู่ที่ 1,637.46 ครับ ส่วนราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,627.21 จุดนะครับ คิดเป็นจุด ก็จะเป็นปริมาณ volume นะครับ การซื้อขาย ทีนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้จะเป็น symbol นะครับ เราสามารถ add layer เข้าไปได้นะครับ ว่าเราชอบหุ้นตัวไหน เราติดตามหุ้นตัวไหนอะไรเนี่ย สามารถเพิ่ม add เข้าไปได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นไปนะครับ ส่วนสิ่งที่อยากให้มือใหม่เล่นมากที่สุดนะครับ ก็คือ SET นะครับ SET กับ TFEX จะไม่เหมือนกันนะครับ TFEX จะคือตราสารอนุพันธ์ ส่วน SET จะเป็น หุ้น นะครับ หุ้นสามัญ ส่วนหุ้นในส่วนของหุ้นสามัญเนี่ย ก็จะมีหลายๆ หลายๆ หลายๆ ลักษณะให้นักลงทุนเลือกนะครับ ก็จะมี most active value นะครับ ก็คือ หุ้นที่ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ หุ้นที่มีการ ปรับตัวสูงนะครับ ลำดับต่อมา most active volume ก็คือหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูง อันแรกกับอันที่ 2 จะไม่เหมือนกันนะครับ อันแรกคือหุ้นที่มีการปรับตัว ส่วนอันที่ 2 จะคือหุ้นที่มี ปริมาณการซื้อขายนะครับ ส่วน Top Gain ก็จะเป็นหุ้นที่ มีราคาที่ กระโดด เหนือจากเมื่อวานกระโดดขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นสีเขียวทั้งหมด ส่วน Top Loss นะครับ ก็คือหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงมากที่สุดนะครับ Top Swing Top Swing ก็จะเป็นหุ้นสายสวิงนะครับ สายสวิงก็หมายถึงว่ามีการขึ้นลงในแนวมีความผันผวนสูงนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มตลาดนะครับ เราจะยังไม่พูดถึง ส่วนด้านล่างนี่ จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ Security Type ลงมาเนี่ยก็จะเป็นในตระกูลของตราสารอนุพันธ์หรือ TFEX นั่นเองครับ ก็ยังไม่แนะนำให้มือใหม่ เล่นนะครับ ถ้าจะแนะนำให้มือใหม่ซื้อขายหุ้นตัวไหนดีนะครับ แนะนำที่ SET 50หรือ SET 100หรือไม่ก็SET HD นะครับ SET 50หมายถึงอะไร หมายถึง หุ้นคุณภาพจำนวน 50 ตัว ที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าซื้อปุ๊บแล้วหุ้น 50 ตัวนั้นจะต้องขึ้นในทันทีนะครับ ไม่ใช่ ซื้อปุ๊บอาจจะต้องรอเวลา แต่เวลานานเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน ตรงนี้นะครับจะเป็น equity คลิกเข้าไปจะมี2 section section แรกจะเป็น equity equity ก็คือ วงเงินที่เราจะใช้ซื้อขายในตลาดหุ้น นะครับวงเงินก็คือ ที่เขาให้มาเนี่ย คือ 5 ล้านบาท แต่อันนี้ผมเล่นได้กำไรก็คือเป็น5ล้าน4แต่จริงๆเนี่ยเขาจะให้มา 5 ล้านบาท วงเงินสูงสุดอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 1,000 ล้านบาทนะครับ ส่วนบัญชี Derivative ก็จะเป็น TFEX นะครับ การเทรด TFEX ซึ่งหุ้นกับ TFEX ต่างกันยังไงนะครับ หุ้นเนี่ยการซื้อขายหุ้นเนี่ยจะไม่มีระยะเวลาการจำกัด ในสัญญานะครับ ก็คือซื้อปุ๊บจะถือนานกี่ปี กี่วันกี่เดือน ก็ได้นะครับ ส่วน TFEX เนี่ย มาดู TFEX กัน เป็นบัญชี Derivative นะครับ ส่วน TFEX จะมีความสลับซับซ้อนทางด้าน เงื่อนไขการออกคำสั่งนะครับ อาจจะเป็นหุ้นตัวเดียวกันอย่างเซ็ต50เนี่ยเซ็ต50ก็จะเป็นรหัส H กับ J H กับ J กับ J มันหมายถึง การหมดอายุสัญญาในเดือนในเดือนหนึ่งนะครับ ก็คือสัญญาเนี้ยมีการหมดอายุ นะครับ แล้วแต่มันจะมีซีรีส์ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมี SET มี SET 50มี future มี option มี Gold Online Gold D ถ้าเป็นตลาดพวก TFEX นะครับ รวมอยู่ตรงนี้ ทีนี้กลับมาที่หุ้นนะครับ สมมติว่าการซื้อขายหุ้นใช่ไหมครับ อ๋อลืมอธิบายไป ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้ที่มี ตัวเลขเคลื่อนอยู่นะครับ มันจะเรียกว่า ticker ticker จะเป็นกระดานเหมือนกระดานบอร์ดนะครับที่ ให้นักลงทุนเนี่ยดูว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย มีหุ้นตัวไหนที่ถูกซื้อขายในตลาดหุ้นบ้างนะครับ สีฟ้าเนี่ยก็คือซื้อสีชมพูเนี่ยก็คือขาย sell นั่นเองนะครับ ก็จะมีสลับสลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เป็นวินาทีเป็น real time นะครับ ทีนี้จะเป็นแนะนำการ วิธีการซื้อขายหุ้นนะครับ เรามาดู เป็นหุ้นที่ มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดแล้วกัน อย่างหุ้น BTS นะครับ BTS ก็คือ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็คือจะเป็น สายรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ที่เรารู้จัก last ก็คือราคาล่าสุด นะครับ ราคาล่าสุดอาจจะเป็น บ่ายที่ผ่านมา หรือ อาจจะเป็นถ้า วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็จะคืออ้างอิงจากราคาปิดล่าสุดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวาน เป็นบวกจุด40จุด40สตางค์นะจุด40จุด4บาทนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็ 3.88%นะครับ volume ที่ซื้อ ก็คือคนที่เข้ามาซื้อเนี่ย หุ้น ไม่ใช่สิ ปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ6ล้าน9แสนหุ้นนะครับ ปริมาณที่รอซื้อ ปริมาณที่ซื้อ ส่วนปริมาณที่ขายเนี่ยจะมีอยู่ที่ 3 ล้านนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราจะซื้อ BTS แล้วเราคลิกลงไป BTS ก็จะมีราคา bid กับ offer นะครับ Bid คือราคาเสนอขายนะครับ Offer คือราคา ไม่ใช่ครับ Bid คือราคาเสนอซื้อ Offer คือราคาเสนอขาย ถ้าเราจะซื้อเราต้องดูที่ราคาเสนอขาย แต่ถ้าเราจะขายเราต้องดูที่ราคาเสนอซื้อเป็นหลักนะครับ สมมติว่าเราจะซื้อเราต้องดูที่ราคาเสนอขาย อ๋อลืมไปมันเป็น derivative ต้องเปลี่ยนมาเป็น equity ก่อนนะครับ ถึงจะทำการซื้อขายได้ เห็นไหมครับว่าซื้อกับขายสีจะไม่เหมือนกัน ถ้าซื้อจะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าขายจะเป็นสีชมพู ก็คือแยกสีให้นักลงทุนเห็นชัดนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ volume ก็คือจำนวนหุ้นที่เราต้องการจะซื้อนะครับ สมมติซื้อไป 1,000 หุ้นแล้วกัน ที่ราคา 10.70 บาทนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็จะมีคำสั่งให้เลือกเยอะแยะนะครับ แต่ยังไม่แนะนำแล้วกันให้ซื้อที่ราคาตลาดนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยตรงนี้ นักลงทุนทุกคนที่เข้ามาเล่นใน Click2win เนี่ยจะได้รับรหัสผ่านเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นเลข 0 6 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ถ้าใส่เกินนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันจำกัดอยู่แค่ 6 ตัว แล้วเราก็กด buy ครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะซื้อหุ้น BTS จำนวน 1,000 หุ้นในราคา 10 บาท 10.70 บาท แล้วก็จะมียอดเงินรวม ส่วนในตลาดจำลองเนี่ยจะไม่ได้มีการคำนวณในเรื่องของ VAT หรือภาษีเข้าไปนะครับ เข้าไปเกี่ยวก็คือไม่มีภาษี แต่ถ้าไปเล่นในบัญชีจริงที่เป็นโบรกเกอร์จริงๆ เขาจะมีค่าภาษีจะ VAT จะอยู่ที่ 7%นะครับ แต่อันนี้ไม่มีก็คือกด buy ทีนี้มาดู detail นะครับ detail order ของเรา เวลา 13 เวลา 15.29 นะครับ หุ้น BTS size คือคำสั่งซื้อนะครับคำสั่งซื้อที่ราคา 10.70 บาทจำนวน 1,000 หุ้นนะครับ match ก็คือมีการจับคู่หุ้นนะครับ จับคู่หุ้น หมายถึงว่าเราซื้อหุ้นได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีstatus ก็จะคือ match แต่ถ้าเราซื้อไม่ได้เนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นว่า มันจะขึ้นเป็น SQ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ อาจจะต้องรอการจับคู่นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นนี้อยู่ในพอร์ตเราแล้ว เราก็ไปที่portfolio ของเรานะครับ ก็จะเห็นมีเยอะเหลือเกิน จะเห็นหุ้นตัวนี้นะครับ BTS นะครับ 1,000 หุ้นนะครับ ราคา 10.70 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาตอนนี้ ที่ซื้อมาแล้วมันติดลบเพราะอะไร เพราะมันมีค่า spread นั่นเองครับ spread ระหว่าง ความห่างของราคาซื้อกับราคาขายนะครับ มันก็เลยจะเป็นผลทำให้ติดลบไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายก็ตาม นะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะขายล่ะทำยังไง ถ้าอยากจะขายก็ทำมามันหน้าเดิมครับ BTS เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ชื่อ BTS ไปมันก็จะขึ้นมา เมื่อกี้เราซื้อเราดูที่ราคาเสนอขาย ตอนนี้ถ้าเราจะขายเราต้องดูที่ราคาเสนอซื้อนะครับ ทีนี้เราจะขาย ปึ๊บเราก็กด ไปแล้วก็ จำนวน volume หุ้นที่เรามีนะครับ เรามี 1,000 หุ้น เราก็กดไป 1,000 หุ้น ที่ราคา 10.60 บาท อาจจะตั้งราคาสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าออเดอร์จะไม่ match เพราะว่ามันจะมีการไล่ราคาการซื้อขายเพื่อทำให้การจับคู่ราคาสูงสุดในการเสนอซื้อก็คือ 10.60 บาท อาจจะเป็น 10.70 บาทก็ได้ แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ถ้านักลงทุนจะมีความต้องการขายก็คือให้กดที่ราคา เสนอซื้อสูงสุดนะครับ โอเค เหมือนเดิม รหัสผ่านไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายนะครับ จะเป็นเลข 0 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็กด ยืนยันการซื้อขายก็จะมีหน้าต่างเดิมเด้งขึ้นมาครับ เขาก็จะถามว่า คุณต้องการ sell หุ้น BTS Volume 1,000 หุ้น ราคาที่ 10.60 บาท เป็นคิดเป็นมูลค่าเงินรวม เท่านี้นะครับ แล้วก็ ไม่มี VAT นะครับ แต่ถ้าเป็น บัญชีจริงก็จะมี VAT อยู่ 7% นะครับ ทีนี้ก็กดขาย ออเดอร์ก็เหมือนเดิมครับคำสั่ง หุ้น BTS ขนาดสัญญาคือขาย ราคา 10.60 บาทจำนวนหุ้นที่ขาย 1,000 หุ้นนะครับ จับคู่การขายแล้ว 1,000 หุ้นนะครับ match ปึ๊บปึ๊บไป ก็จะเป็นการซื้อขายแล้วนะครับ มาดูใน portfolio หุ้น BTS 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 อยู่ไหนล่ะ portfolio นี่ไง BTS หายากจริงๆ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีสถานะคงค้าง เพราะว่าเราก็ได้ขายทิ้งไปแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูล ขั้นต้นนะครับในการซื้อขาย แต่ถ้า มีข้อมูลการดูประกอบยังไงบ้าง นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสายเทคนิคและสาย Fundamental จะมีแค่ 2 สายนะครับ สาย Fundamental ก็คือ สายที่ดูปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลัก ข่าวสารการบ้านการเมือง ข่าวสารบริษัท ข่าวสารองค์กร ข่าวสารผู้บริโภคนะครับ ที่ มีผลกระทบต่อ บริษัทหรือหุ้นนั้นๆนะครับ แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ การดูกราฟเทคนิค การดูกราฟเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับว่า มันจะต้องมีการดูกราฟ ดูนู่นนี่นั่น ดู pattern ดูราคาย้อนหลังอะไรอย่างนี้ครับ หลักๆเลยคือมันก็ไม่ได้มีอะไรดีกว่าอะไรนะครับ บางคนก็ชอบเป็นสายเทคนิคบางคนก็ชอบเป็นสาย fundamental นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเอาทั้งสองอย่างเนี่ยมารวมกันนะครับ ส่วนเทคนิค ก็เป็นการดูกราฟเป็นหลักนะครับ ก็จะมี การดูแนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้นะครับ การดูแนวรับแนวต้าน การดูแนวโน้ม pattern ดูเทรน อะไรเนี่ยครับ แบบที่ เคยได้ยินกันมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ถ้าใคร สนใจที่จะ เรียนรู้กราฟก็เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับ สอนฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ อยากจะให้นักลงทุนเนี่ย เริ่มเรียนรู้นะครับ นักลงทุนมือใหม่ๆเนี่ยหรือผู้ที่สนใจที่ถามผมเข้ามาเนี่ยแต่ผมไม่มีเวลาสอนก็พยายามจะทำคลิปให้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ เป็นคลิปแรกละกันที่ผมเพิ่งเริ่มทำนะครับ อาจจะต่อไปเนี่ยอาจจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ มีการ สอน แบบนี้เรื่อยๆ เพื่อให้หลายๆคนเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้กันง่ายขึ้นนะครับ มีปัญหาตรงไหนก็ สามารถเขียนเข้ามาถามกันได้นะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอการสมัครและการ ดูหุ้นเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ ท่านใดที่ มีคำถามนะครับ สามารถเขียนคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สุดท้ายครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังขอบคุณครับผม